สวัสดีครับพี่โจนะครับจากจุฬาติวเตอร์นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอนแซดนะครับวันนี้พี่จะมาตอบคําถามต่างๆที่เกี่ยวกับแซดดิจิตอลซึ่งเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับครับในการสอบแซดดิจิทัลนะครับจะไม่มีการสอบออนไลน์นะครับแต่จะเป็นการสอบผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่ศูนย์สอบเพราะฉะนั้นน้องๆจําเป็นจะต้องจะต้องไปที่ศูนย์สอบกับผม ครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนวิชา s ซ t นะครับสามารถติดต่อมาได้ทางศิลาติตเตอร์นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสรูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกิน10ท่านครับแล้วก็น้องๆน,น,นี่ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและพณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่2นะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนนะะคครรรัับบบบจเปป็ูแวดีโอ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติเตอร์นะครับที่แอดเขียวแอดจุฬาติเตอร์ครับแล้วพบกันที่จุฬาติเตอร์นะครับขอบคุณมากครับ